ที่ดินทำเลดีติดถนนลาดยางบางอ้อ ตารางวาละ 1,675 บาท พิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยแปลงงามทำเลดีทำเลทองอีกสักหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสี่แยกบางอ้อนะคะ เพียงแค่ 6.7 กิโลก็จะถึงตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะที่โอบอกว่าทำเลดีทำเลทอง เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยติดถนนลาดยางถนนบางอ้อนะคะ ความกว้างของการติดถนนเนี่ยกว้างถึงประมาณ 87 เมตรเลยก็ถือว่าเป็นที่ที่ทำเลดีมากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ จะทำเป็นที่ดินแบ่งขายที่ดิน จัดสรรหรือจะทำหมู่บ้าน หรือว่าเราจะทำ ที่จอดรถหรือว่าศูนย์การค้าโกดังเก็บของโกดังเก็บ สินค้าต่างๆเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าขับรถ10 ล้อเข้าออกได้แบบสะดวกสบายมากๆเลย หรือเราจะทำเป็นร้านอาหารจุดเช็คอินต่างๆ ที่นี่เหมาะมากๆเลยนะ แปลงนี้เจ้าของเนี่ยต้องการขายแบบด่วนมากด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคนที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายเพียงในราคานะคะไร่ละ 670,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราคิดหารเฉลี่ยออกมานะคะ ตกตารางวาละ 1,675 บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะนี่เห็นไหมติดถนนยาวมากเลยและความลึกจากถนนเข้าไปด้านท้ายที่นะคะ ลึกเข้าไปประมาณนะคะ 380 เมตรโดยประมาณ การเดินทางตรงนี้นะคะ ขับรถเข้าออกสะดวกสบายมาก เราจะมาจากนะคะถนนสี่แยกบางอ้อก็ได้ตรงเข้ามา 6 กิโลกว่าๆนะคะ เราก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ หรือว่าเราจะมาจากถนน รังสิตนครนายกนะคะ เราจะเข้าจากก่อนถึงสี่แยกก็ได้ ถ้ามาจาก องครักษ์นะคะ เราเข้าทางตรงนี้ก็ได้เนี่ยด้านหลังเดี๋ยวจะพาชมเนาะที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นรูปแปลงคล้ายๆนะคะ เป็นตัว L นิดนึงนี่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ บางส่วนด้านหน้าเนี่ยได้มีการถมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราคานี้บอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วแถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่งก็1 ล้านอัพทั้งนั้นเลยนะแต่ถือว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เจ้าของขายถูกมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆนะคะ ตรงนี้อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้ตลาดเดินทางสะดวกสบาย มากๆระหว่างทางที่เราขับรถเข้ามาตรงนี้เป็นทางที่ชุมชนตลอดเลยมีร้านค้ามีเพื่อนบ้านมีวัดมีโรงเรียนนะคะแล้วก็ถ้าเราจะไปองครักษ์นะคะเราก็จะไปจากเส้นตรงนี้ค่ะทางที่จะเลี้ยวมาก่อนถึงเรานิดนึงตรงนี้ก็สามารถไปได้พูดง่ายๆว่าที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือเข้าออกได้หลายทางจริงๆเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นแบบไหนมาตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ให้ทุกท่านได้ชมเนาะฝั่งตรงข้ามของเรานะคะก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งหลังเห็นไหมที่นี่นะคะไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะแล้วก็ประปาก็เข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้ถึงหลายทางเลยจริงๆนะคะแต่ว่าเส้นนี้ก็คือเราจะตรงมาจากสี่แยก บางอ้อนะคะถ้าเรามาจากรังสิตนะคะเราก็พอมาถึงสี่แยกเลี้ยวขวาตรงมา 6.7 กิโลเมตรนะคะตรงอย่างเดียวเลยที่ดินจะอยู่ขวามือตรงนี้เลยค่ะ นี่ ด้านข้างของเราก็มีเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะด้านหน้าเนี่ยมีการถมไว้แล้วบางส่วนนะคะแล้วก็ที่ดินที่อยู่ริมถนนแบบนี้นะคะนี่คือริมถนนเนาะลาดยางมีสวนงอกสวนเกินเนี่ยเป็นไร่เลยนะคะเพราะว่าจะมีการแบ่งเขตไว้เนี่ยค่ะตรงด้านหลังรถนะคะจะมีเสาหลักเขตปักอยู่เห็นไหมนี่ เกินอยู่ประมาณเป็นไร่เลยนะคะด้านหน้ามีการถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆแล้วนะคะที่นี่เจ้าของ เคยขายแบบแบ่งมาแล้วนะคะไร่หนึ่งก็ 950,000 1 ล้านบาทนะคะแต่ว่าด้วยเจ้าของเองเนี่ยต้องการขายแบบเหมายกแปลงเลยก็เลยตัดสินใจลดราคาลงมาไร่ละ 670,000 บาทรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะถามว่าขายได้ไหมในราคา 900,000 ล้านหนึ่งที่ตั้งไว้ขายได้นะแต่ว่าคือขายได้ยังขายได้ไม่กี่แปลงนะคะเจ้าของเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆขี้เกียจที่จะมานั่งแบ่งหรือว่า มานั่ง ขายทีละแปลงนะคะอีกอย่างเจ้าของไม่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ด้วยเลยตัดสินใจ ขายในราคาถูกๆนะคะเพื่อให้คนที่มีความสามารถหรือว่าคนที่มีความพร้อมที่จะทำในด้านการจัดสรรหรือว่าแบ่งขายตรงนี้ก็คือสามารถที่จะทำได้เลยนะคะที่ดินตรงนี้นะคะในเนื้อที่ที่โอแจ้งไป 26 ไร่ 3 งาน 78.7 ตารางวาเนี่ยเป็น2โฉนดรวมกันนะคะก็คือตามรูปผังที่โอแบ่งแยกไว้ให้ดูเนาะนี่ แปลงด้านหน้านะคะหน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะคะนี่ที่รถวิ่งอยู่นี่นะคะ ประมาณ 87 เมตรนะคะนี่เลย ถ้า2แปลงรวมกันนะคะเข้าไปด้านท้ายที่ ก็จะประมาณนะคะ380 เมตรนะคะตรงช่วงที่โอแพลนกล้องให้ทุกท่านชมเนี่ยเจ้าของได้มีการถมดินไว้แล้วนะคะโดยเอาดินจากด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้มานะคะด้านท้ายเนี่ยจะมีบ่อน้ำอยู่ประมาณ2บ่อนะคะเฉลี่ยแล้วจากเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่บ่อที่ขุดไปก็จะอยู่ประมาณ3ไร่โดยประมาณนะคะและสิ่งสำคัญตรงนี้ใกล้แหล่งน้ำนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะเจ้าของเนี่ยได้มีการทำร่องน้ำไว้เพื่อ ให้มีน้ำใช้ ตลอดเนาะตรงนี้ สมัยก่อนเนี่ยเป็นสวนเกษตรเป็นนาเป็นที่นาเพราะฉะนั้นต้องการใช้น้ำจาก แหล่งน้ำนะคะที่นี่คือใกล้ แม่น้ำนครนายกมากๆเลยนะคะนี่ ข้างเคียงนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ่อปลานะคะที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะ การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจนะคะเพื่อจะเข้ามา ทำเป็นที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายหรือว่าจะซื้อไว้เพื่อจะเก็งกำไรก็ลองเข้ามาคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะส่วนที่เราจะต่อรองราคามากน้อยแค่ไหนก็มาคุยกันได้เลยนะคะ ขอย้ำพิกัดตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะคะที่นี่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะเจ้าของต้องการขายในราคาไร่ละ 670,000 บาทรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะเนื้อที่ทั้งหมดคือ 26 ไร่ 3 งาน 78.7 ตารางวานะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยราคาถูกและที่สำคัญ ต้องเป็นราคาเจ้าของทุกๆแปลงแบบนี้อีกลาไปก่อนค่ะ